ดีครับ วันนี้เนี่ยก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับกับรายการสุดยอดอาวุธประจำสัปดาห์นะครับ วันนี้เนี่ยผมจะพาทุกท่านเนี่ยมารู้จักกับระบบสุดยอดนะครับทางเทคโนโลยีของกองทัพจีนนะครับ ที่มีความทันสมัย และล้ำหน้าในอนาคตเป็นอย่างมากนะครับ ระบบปฏิบัติการตัวนี้เนี่ยมีชื่อเรียกกันว่า KZ-1A นะครับ โดย KZ-1A เนี่ยเป็นระบบนำดาวเทียมขึ้นสู่อวกาศนะครับของประเทศจีน ถามว่าทำไมดาวเทียมถึงมีความสำคัญในทางทหาร เราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าเทคโนโลยีดาวเทียมเนี่ยมันมีความสำคัญในทางทหารที่สูงมาก ทั้งในปัจจุบันและในอนาคต การที่หลายประเทศเนี่ยมีดาวเทียมนะครับอยู่ในวงโคจรหรือในอวกาศเนี่ยจะทำให้เขาเนี่ยสามารถนะครับ ค้นหาข้อมูลตำแหน่งต่างๆนะครับทางภูมิศาสตร์หรือทางยุทธศาสตร์ได้เป็นอย่างดี อีกไปถึงในอนาคตนะครับอาจจะมีการพัฒนาเทคโนโลยียิงขีปนาวุธจากดาวเทียมได้นะครับ หลายประเทศเนี่ยก็เลยมีการพัฒนา ดาวเทียมและระบบนำดาวเทียมขึ้นสู่อวกาศนั่นเอง ประเทศจีนเองเนี่ยมีระบบที่เราเรียกว่า KZ-1A นะครับ โดย KZ-1A เนี่ยเป็นการยิงแบบเร่งด่วนนะครับหรือนำดาวเทียมขึ้นสู่อากาศได้อย่างรวดเร็วนะครับ จุดประสงค์ของการพัฒนาเทคโนโลยีรุ่นนี้เนี่ยก็เพื่อ ใช้ในการนำดาวเทียมขึ้นสู่อวกาศนั่นแหละครับ โดยดาวเทียมที่นำขึ้นไปเนี่ยก็มีหลากหลายรูปแบบไป นอกจากจีนแล้วเนี่ยยังมีอเมริกาและรัสเซียนะครับที่มีระบบอาวุธที่สามารถทำลายดาวเทียมของประเทศต่างๆ ได้ทำให้นะครับเมื่อดาวเทียมดวงใดดวงหนึ่งเนี่ยถูกทำลายแล้วเนี่ยการส่งดาวเทียมดวงใหม่ขึ้นไปนะครับในความเร็วที่สูงเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะถ้าหากดาวเทียมดวงหนึ่งเนี่ย โดนทำลายนะครับ ยกตัวอย่างเป็นดาวเทียมที่เกี่ยวกับการสื่อสาร จะทำให้การสื่อสารเนี่ยเป็นอัมพาตแทบจะทันทีเลยทีเดียวนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยนักวิเคราะห์หลาย ๆ ประเทศเนี่ยมองว่า KZ-1A เนี่ยมันไม่ได้ยิงได้แค่ดาวเทียมเท่านั้น แต่ยังสามารถยิงขีปนาวุธทางทหารได้อีกด้วย และที่สำคัญเนี่ยทำการยิงได้นะครับ โดยสั่งการผ่านมือถือหรือผ่านแอปพลิเคชันนั่นเองโหล้ำมากเลยเนี่ย KZ-1A นะครับมีจุดเด่นตรงที่สามารถเคลื่อนที่ได้นะครับในทุกสภาพภูมิประเทศนะครับ โดย KZ-1A เนี่ยจะถูกติดตั้งบนรถบรรทุกขนาดใหญ่นะครับ สาเหตุที่ติดตั้งบนรถบรรทุกเนี่ยเนื่องจากเป็นการลดความเสี่ยงนะครับ หากดำเนินการ ควบคุมโดยใช้ฐานยิงแบบอยู่กับที่แล้วเนี่ย สมมุติว่าฐานยิงโดนจู่โจม หรือโดนทำลาย หรือโดนยึดไปโดยข้าศึกเนี่ยอาจจะทำให้ระบบอาวุธเนี่ยใช้งานไม่ได้นะครับกองทัพจีนก็เลยคิดไว้ว่าใช้งานโดย ติดตั้งไว้บนรถบรรทุกนะครับทำให้สามารถเคลื่อนที่ไปได้ทุกประเทศ แล้วก็เคลื่อนที่ไปได้ทุกสภาพภูมิประเทศเลยทีเดียว เรียกได้ว่า รอบๆประเทศจีนนะครับจะมีระบบ KZ-1A ประจำการอยู่ เพื่อสามารถยิงดาวเทียมขึ้นไปทดแทนได้ในจากทุกที่นะครับทันเวลาโดยทันทีเลยทีเดียว เรียกได้ว่าเป็นอีกก้าวหนึ่งของจีนที่น่าจับตามองนะครับเทคโนโลยีดาวเทียมเราอาจจะได้เห็นหลายประเทศเนี่ย อาจจะพัฒนาระบบอาวุธ ทางด้านดาวเทียมอีกมากยิ่งขึ้นที่สำคัญเนี่ยเราก็ต้องดูว่าประเทศไทยเนี่ยเราจะซื้อ KZ-1A จากจีนด้วยหรือเปล่า เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ซื้อรถถังนะครับรถลำเลียงพลจากประเทศจีนนะครับ เช่น VT4 อะไรเงี้ยจากจีน ผมคิดว่าถ้าเทคโนโลยีตัวนี้เนี่ยใช้แล้วเป็นไปอย่างประสบความสำเร็จนะครับกองทัพไทยก็อาจจะได้ซื้อมานั่นเอง เอาละครับก็เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ